กูสิกูเหนื่อย ช่องที่ใส่ปากกาไม่ดีอ่ะ
อหย่าง
อย่างนี้มันเอียง ถ้าติดราคาอย่างนี้มันมองไม่เห็นถ้าติดราคาต้องก้มมองอ่ะ
เจ๊มันไม่ซื้อเงี้ย มันไม่ซื้อเงี้ย
ไม่มีของไม่มี
อ๋อ
อะไรเงี้ยสั่งทำ
อันเนี้ย ไฮโซอ่ะโอ้โห ร้านลงคาคาราโอเกะอะ โอ้ขี้เกียจว่ะเหนื่อย ทีนี้ว่ามันไอทีมันขึ้นมันลงมันยังไม่รู้ราคาเห็นเมื่อวานมันยังมองอยู่เพราะไอ้นั่นมันเอาป้ายราคาออกหมด
บอยอ่ะเดี๋ยวเอามาให้ใหม่อ่ะเขาปรับขึ้นราคาเปล่า
รีบกินรีบกินเดี๋ยวจะล้างแก้วแล้ว เอาเหลือไว้ทำไมกินให้หมด
เออจะไปแล้วคนล้างแก้วก็รออยู่เฮ้ยนี่ใครกินวะเนี่ยธัญพืช
<laughs>
ธัญหารทิพย์นะเว้ยนาง
ธัญพืช ฮะโอ้โหกินแล้วขยันจัด
ก็พี่กินตัวเนี้ยแหละ
พอ
มันบำรุงไอ้นี่ด้วยนะสิวฝ้าผิวพรรณ
อ๋อ
พี่แหม่มเขากินอยู่
ฮะ อ๋อ
เมื่อคืนนึกว่าแท้งลูกอะ
ใคร
พี่เอ้ยอาบน้ำบอกมานุ่งผ้าเช็ดตัวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาลื้อหาผ้าอนามัยไม่มีบอกไอ้ปลาไปซื้อให้พี่ทีไอ้ปลาก็ไปซื้อผ้าอนามัยมาพี่ก็ยืนรอมา
เออ เออ เออ
พอมันได้ผ้าอนามัยมาก็กำลัง
แทงลูก
ดึงกางเกงใส่เข้าไปไอ้ยะ
หรอ
เออ
สีอ่ะ
แทงจริงๆอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหล ครั้งแรก